เข้ามาในห้างเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหคนเยอะมาก
ตื่นเต้นมากด้วยครับ
อลังการมากครับผมทุกอย่างแบบว่ายิ่งใหญ่มากๆนะครับผม
ใช่ครับ
เดินประมาณสามวันเนาะเมื่อกี้
รู้ทางเดินไปไง
โอ๊ย จริง ๆ ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นก็เรื่อย
แต่แต่สะดวกครับสะดวกดีครับสะดวกดีครับ
ๆครับใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมครับเป็นห้างเปิดใหม่ใจกลาง
ตื่นเต้นมากๆครับก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาอีกแน่นอนนะครับผมเพราะว่าอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ
ยิ่งใหญ่ใช่ ใช่ครับ
มีอะไรน่าสนใจบ้างคะห้างนี้พี่นนท์
เพิ่งเดินเข้ามาเมื่อกี้เองครับพี่ยังไม่มีโอกาสได้ได้ได้ทัวร์เท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากนี้ครับเดี๋ยวจะมีโอกาสได้ไปเดินทัวร์เล็กๆกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
พี่ไบร์ทล่ะคะ
ครับผมก็อย่างแรกเลยเข้ามาเลยคือแบบช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสอยู่แล้วด้วยก็แบบเข้ามาก็เห็น decoration ต่างๆแบบน่ารักมากๆครับแล้วก็เห็นคนแบบเยอะแยะมากมายเลยแบบตั้งแต่เปิดวันแรกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แฟนๆก็กรี๊ดตลอดทางเลยเนาะเราสองคน
ใช่ ก็มีคนวิ่งตามด้วยบอกว่าพี่ไม่เหนื่อยเหรอคะอะไรอย่างงี้ <chuckles>
เออต่อค่ะ
โอเคงั้นให้แบบว่าเชิญชวนแฟนๆคนที่แบบว่าเปิดที่แบบว่าออกมาเที่ยวกันฉลองเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงค่ะมาเลย
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับเอ่อสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายนะครับสำหรับว่าทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศเลยก็สามารถแวะมาชมได้ว่าแบบเออห้างนี้มีอะไรบ้างมาแบบสำรวจดูว่าแบบเออห้างใจกลางเมืองห้างนี้เนี่ยเปิดใหม่เนี่ยจะมีอะไรแบบน่าสนใจดึงดูดบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอออย่างที่บอกไปเลย decoration น่ารักๆเต็มไปหมดเลยครับก็สามารถมาถ่ายรูปถ่ายรูปกันได้ครับ
อย่างอย่างเวลามาออกงานอีเวนต์แบบเนี้ยค่ะที่แบบแฟนคลับมาหากันเยอะมากเรามองว่ามาตรการเพื่อความปลอดภัยมันจะต้องมีอะไรยังไงบ้าง
มาตรการความปลอดภัยเอ่อหมายถึงงานอีเวนต์
ใช่อย่างอย่างอย่างล่าสุดที่บอกว่าที่น้องโมบายที่แบบมีแฟนคลับเยอะเต็มเวทีอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าถ้าแบบมีงานมีงานเปิดที่แบบแฟนคลับเยอะแบบเนี้ยเราควรต้องแบบมีมาตรการอะไรยังไง
ผมว่าสำหรับตัวงานวันนี้อย่างเดียวเนาะผมว่าก็ค่อนข้างรัดกุมอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามีการ์ดตามทางตลอดเลย
เพราะว่ามี
คิดว่านี่ก็เป็นมาตรการดี
มีคนในวงการบันเทิงมาเยอะมากเลยก็ต้อง
ครับ
ส่วนตัวพี่เองในการระมัดระวังตัวเองอะไรยังไงบ้าง
เอ่อระมัดระวังตัวเองยังไงก็ผมผมเอก็พูดยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้จริงๆว่าอุบัติเหตุมันจะมาช่วงเวลาไหนก็คงต้องระมัดระวังอย่างเช่นอย่าอย่าอย่าใกล้จนเกินไปนะประมาณนี้แต่แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเวลาออกงานต่างๆเนี่ยมาตรการความปลอดภัยของแต่ละที่ค่อนข้างรัดกุมประมาณนึงอยู่โดยเฉพาะยิ่งยิ่งอีเวนต์ใหญ่แบบ
เอ๋ขอบคุณครับ
ครับ
Welcome to Star Society.